ผมก็เป็นแค่เด็กติดเกมคนหนึ่งใช้ชีวิตไปวันๆครับพ่อผมไม่สบายต้องเข้าโรงพยาบาลครอบครัวผมเป็นหนี้หลักล้านผมไม่สามารถช่วยพ่อแม่ได้ ผมเลยต้องทำอะไรสักอย่างครับบอสไม่มาเจอที่นี่ผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตในทางไหน แต่จากการที่เริ่มทำธุรกิจที่นี่ครับทำให้ผมสามารถได้รถในฝันของผมมาแล้วครับบอสสามารถให้เงินเดือนพ่อแม่เดือนละแสนปลดหนี้ให้พ่อแม่ได้แล้ว
เราทำให้คนได้เห็นแล้วว่าเราสามารถที่จะลุกขึ้นมาตั้งตัวใหม่ กลับตัวกลับใจใหม่ แล้วก็กลายเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ได้เป็นเสาหลักให้กับครอบครัวได้แล้ว สามารถช่วยครอบครัวปลดหนี้ปลดสินจนหมดแล้ว แล้วก็ยังได้รถในฝันเป็นกำลังใจนะครับ ให้น้องไอซี่เนี่ยประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไป ยินดีด้วยนะครับ
ดีใจนะแล้วก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ที่เห็นไอซี่ประสบความสำเร็จ สวยเชื่อว่าไอซี่จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับใครหลายคน วันนี้พี่สวยดีใจมากๆ ยินดีกับน้องไอซี่ด้วยนะคะ